ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะพามาชม มันอายุ2 เดือนเต็มนะครับ ว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างไรมั่ง นะครับ ก็ ใส่ปุ๋ยมาแล้วนะครับ2 ครั้ง ใช้ผาน รถไถทำรุ่น ไถ กบเรียบร้อยใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ ฝนมืดมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ ฝนมา วันก่อนก็ สภาพที่เห็นนะครับ น้ำมุ่งหน้า ฝ่าด่านมาเลยนะครับผม เป็นร่องน้ำกลางไร่เลยเนี่ยครับ สุดยอดมากเลย โดนไปเยอะนะครับ แต่ก็เป็นปรากฏการณ์ ของธรรมชาตินะครับที่กำหนดไว้ มัน2 เดือนใส่ปุ๋ย2 ครั้งนะครับผมตอนนี้ เขียวงาม ดูสิครับหัวมันสำปะหลัง อายุมัน2 เดือนนะครับหัวมัน ใหญ่แล้ว ยังไม่ได้ฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับ โอ้ตัวนี้ครับมาดูครับเง่านี้ หัวเยอะมากๆโดนน้ำพัด มัน2 เดือนนะครับเนี่ยลองนับดูสิครับว่ามีกี่หัวกัน อันนี้ รากฝอยยังเยอะอยู่นะครับรากฝอย อันนี้ก็หัว1นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โห11นะครับ ครึ่งทางนะ11 11หัว12 13 14 5 16 17 18 19 20 21 22 23นะครับ โอ้โห หัวตอนนี้สุดยอดเลยนะครับ20หัวนะครับเง่านี้ หรือว่าจะสลัด ทิ้งก็ไม่ทราบนะครับ รากเล็กๆตรงนี้ ก็เยอะดีอยู่นะครับ หัวเท่า หัวใหญ่กว่ากระชายนิดนึง 2 เดือน ถ้าได้แบบนี้ทุกต้นนะครับ เกิน 5 กิโลต่อต้นเนี่ย ก็จะประมาณไร่ละ 10 ตันนะครับ เพราะว่าเราปลูก ร่องห่าง เมตร 10ถึงเมตร 20นะครับ ก็น่าจะมี สัก 2,000 ต้นต่อไร่นะครับ ขอสัก 4-5 กิโลต่อต้นก็พอ ไร่ละ 8-9 ตันก็สุดยอดแล้วครับ อีกสัก ประมาณเดือนที่ 3 ที่ 4 ก็จะ หว่านระเบิดหัวอีกรอบ นะครับ น่าจะต้นเดือน กรกฎาคม ฝนมา ฝนกระหน่ำตกลงมาก็น่าจะมาหว่านอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้รากฝอยก็หากิน ปุ๋ยอยู่นะครับใส่ไปแล้ว 2 รอบ ก็ให้ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ ร่องมัน เป็นร่องน้ำเลยนะครับ ก็เป็นทุกปีครับจุดนี้ จุดที่น้ำเคยผ่านก็ผ่านทุกปีนะครับ เปลี่ยนทางน้ำก็ เดี๋ยวจะโดน ไล่คนอื่นเขาจะด่าเอานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำคัญมากก็คือ กดติดตามและกดดูนี่นะครับ ถ้าพี่น้อง ชาว YouTube กดติดตามแล้วก็กดดู ผู้ทำช่องก็จะ มีกำลังใจทำช่อง ดีๆต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ